เด็กชายตุลาครับ หนูจะไปไหน หนูจะไปเที่ยวฮะพี่แอด จะให้หนูอยู่ในคอกเยอะไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวหนูจะเครียดเอา ต้องรีบฮะ เดี๋ยวหมดเวลา
นำไปสิลูกจะไปไหน นำไปเลย เดี๋ยวพี่เดินตาม
ที่หนูเดินแบบนี้คือหนูรีบแล้วใช่ไหมครับ หนูเนี่ยทำความเร็วได้แค่นี้แหละฮะพี่แอด เดินช้าแต่ถึงเป้าหมาย แต่ถ้าเดินเร็วเป้าหมายที่วางไว้ ก็อาจจะไม่ถึงก็ได้เพราะว่าขาหนูจะเดี้ยงซะก่อน จะต้องรักษาขาไปอีกนานเลย เพราะฉะนั้นช้าๆไว้ฮะ แล้วเราจะปลอดภัย โอเคเลยครับ ตุลาเป็นคำตอบที่ชัดเจนมากๆเลยครับ พี่อ่ะจะไม่แซวแล้วครับ จุดแรกของการเดินทางมาวันนี้ก็คือต้นมะเฟืองสุดโปรดของน้องครับ เขามาเล่นเล่นดึงๆอยู่พักหนึ่งครับ หลังจากนั้นก็ไปที่กำแพงรั้วต้นไม้ของป้าจ้อยครับ เดินเข้าเดินออกไปกี่รอบ ไม่เกรงใจป้าจ้อยเขาเลยครับ พี่แอด หนูมุดรั้วป้าจ้อยแบบนี้ป้าจ้อยเขาไม่บ่นหรอกฮะ หนูรู้ได้ไง หนูบอกป้าแล้ว ป้าบอกว่าลุยให้เต็มที่เลยฮะ ไม่ต้องกลัว ถ้าเสียหายเดี๋ยวป้าไปเบิกกับแม่จันของหนูเอง แล้วเกี่ยวอะไรกับแม่หนูอีกอะลูก ไม่เกี่ยวหรอกคะ แต่แม่หนูอะพร้อมจ่ายเพื่อหนูคะพี่แอด พี่ว่านะตุลาน่ะเบาๆหน่อยก็ดีนะลูก ใกล้จะได้เวลาซนของเขาแล้วนะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยโลกทั้งใบของตุลากำลังจะกลับมา เรามาร่วมกันสัมผัสประสบการณ์ใหม่ของตุลาไปพร้อมกันนะครับ ซึ่งประสบการณ์แบบนี้เนี่ยเราเคยสัมผัสเขามาแล้วตอนอยู่ที่สอยดาวครับ ทุกวันนี้เนี่ยเขามีพิษสงเรื่องความซนหลงเหลืออยู่อีกไหม เรามาดูพร้อมกันครับ ไงล่ะครับ ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ งานนี้ไม่ใช่คนนะครับที่โดน แต่ว่าเป็นต้นไม้ครับ โดยเฉพาะต้นไม้ต้นเล็กๆก็จะโดนเยอะหน่อย ส่วนต้นไม้ที่โตแล้วเขาก็จะโน้มกิ่ง ก็ขอให้รอดจากกิ่งที่พร้อมจะหักอยู่ตลอดเวลา พี่แอดฮะ หนูก็แค่โน้มลงมาเล่นแบบเบาๆเลยฮะ ช้างตัวเล็กอย่างหนูเนี่ยจะทำอะไรได้ล่ะครับ นั่นสิ ทำอะไรได้ แรงหนูจะเดินหนูก็จะเดินไม่ไหวอยู่แล้วแหละฮะพี่แอด จะเอาแรงที่ไหนไปทำลายต้นไม้กิ่งไม้ได้ล่ะฮะ นั่นน่ะสิฮะ เดินไม่ไหว แถมไม่มีแรงอีกด้วย พี่แอดฮะ ถ้าหนูทำอะไรต้นไม้รุนแรงไป ให้ถือว่าหนูเนี่ยเมายานะฮะ อะไรนะ เมายา ยาอะไรอะตุลา พี่แอด พี่แอดจะงงอะไรเนี่ย หนูกินยามาก่อนที่จะออกมาเที่ยวไง เป็นยาบำรุงร่างกายของหนูที่พี่หมอเขาสั่งมาให้หนูกินนะครับ ยาบำรุงด้วย อย่างที่เห็นเลยครับว่าตุลาสอยดาวตัวนั้นในวัยเด็กที่เราเคยเห็นเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วจริงๆครับ เพียงแต่ว่ายังไม่ครบและสมบูรณ์แบบเหมือนในอดีตครับ เรายังคงต้องดูแลน้องอย่างต่อเนื่องและก็อีกยาวนานเลยครับ ในเรื่องของกระดูกของช้างกับคนเนี่ยไม่ต่างกันนะครับ ใช้เวลาในการรักษาค่อนข้างนานมากเลยครับ คนเนี่ยยังผ่าตัดรักษากระดูกได้ แต่ช้างเนี่ยเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังหนักมากเลยครับ ทุกๆอย่างก็อยู่ที่ตัวของตุลาครับ ซึ่งเราเนี่ยก็เห็นกันมาโดยตลอดว่าเขาเนี่ยดูแลตัวเองดีแค่ไหน ก็เป็นกำลังใจให้ตุลาฝ่าฟันปัญหาเรื่องรอยร้าวตรงกระดูกกันต่อไปนะครับ จนกว่าเขาเนี่ยจะกลับมาเป็นปกติครับ แม่แม่พี่ๆสามารถสนับสนุนกลุ่ม save คน save ช้างได้นะครับ เพราะว่าคนทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังต้องทำทันทีรอไม่ได้ หลังจากโอนแล้วช่วยแจ้งพี่จันกับพี่ปลาในกลุ่มด้วยนะครับ
มา กินน้ำก่อนลูก
พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ